เรามาอยู่ที่ทางออกประตูทางออกของวัดไทยเชตวันนครสาวัตถีนะครับ ก็มีเก็บดอกพุธ ขออนุญาตเก็บดอกพุธของวัดไปนิดหน่อยนะครับ ออกมานอกวัดแล้วครับ แต่วันนี้คงจะไม่นั่งรถนะ เมื่อเช้านี้ก็เจ้าคุณวีรยุทธ์นะครับ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลมีเด็กนะครับ เข้ามาเลี้ยงแพะมีแพะตัวน่ารัก <laughs> ท่านเจ้าคุณท่านมาตรวจงานสร้างธรรมศาลาที่วัดไทยเชตวันนะครับ นครสาวัตถีนะครับ มีท่านพระครูคมสอนนะครับ เจ้าอาวาสวัดไทยเชตวันนะครับโฆษกของพระธรรมทูตนะครับ สายอินเดียเนปาลคอยดำเนินการอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสกางร่มถวายท่านเจ้าคุณนะครับ ที่เดินตรวจสำรวจงานนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ท่านเจ้าคุณท่านก็ได้เล่าให้ฟังย่อๆว่าเมืองสาวัตถีนี่มีความสำคัญเป็นมาอย่างไรนะครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เมืองสาวัตถีนี่เป็นเมืองที่มีความพิเศษนะครับ ก็เป็นเมืองที่เกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างเกิดเรื่องราวต่างๆ ที่สำคัญ ผมว่าผมน่าจะเจอคนไทยเขาแล้วแหละวันนี้หลังจากที่ไม่เจอคนไทยมาเขาอยากจะให้รอก่อน เพราะว่าจะเป็นคณะใหญ่เนื่องจากจะได้มีความเป็นส่วนตัวไม่ต้อง
เอาไปลงรายการอะไรคะเนี่ย
อะไรนะครับ
เอาไปลงรายการอะไรคะ
เป็นการแนะนำให้รู้จักกับเมืองสาวัตถีมากขึ้น ถ้าสี่สังเวบวกกับสาวัตถีเนี่ย น่าจะโอเคกว่าสี่สังเวบวกทัชมาฮาลนี่ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ทาง marketing ทางอะไรของบริษัททัวร์ก็เข้าใจเขาอยู่ มากันเป็นร้อยเลยครับ น่ายินดีน่าภูมิใจมาก รัฐบาลไทยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องมาสี่สังเวชเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเหมือนกับศรีลังกา ศรีลังกาเมื่อวานนี่พระมาก็เป็นร้อย โยมมาก็เป็นร้อย แล้วทั้งวันอ่ะมีแต่ชาวศรีลังกาทั้งนั้น ก็เมืองนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นเมืองที่หญิงงามเมืองก็ได้บรรลุธรรม คนสติฟั่นเฟือนอย่างนางปตาจารา ลูกตายผัวตาย พ่อแม่ตาย สติฟั่นเฟือนก็ต้องถอดเสื้อผ้า เป็นเปลือยเป็นผู้หญิงเปลือยไปเลย ก็เดินไปบ้านหลังไหนเขาก็ไล่หนีครับเขาก็ไล่ไป เขารำคาญมากครับเขาก็เลยบอกชี้โน่นไปหาพุทธเจ้าโน่น แกด้วยความเป็นบ้าแกเขาชี้ไปทางไหนแกก็เดินตรงไปทางนั้นแหละบุญวาสนาแกสะสมมาเยอะท่านสะสมมาเยอะก็เลยเดินไปผ่าวงที่ พระภิกษุสงฆ์กำลังฟังพุทธองค์แสดงพระธรรมเทศนาอยู่ ภิกษุสงฆ์ก็แตกตื่นนะครับเพราะว่าอยู่ๆมีผู้หญิงเดินถอดเสื้อผ้าเข้าไปก็เป็นที่ตกใจกันพุทธองค์ก็ บอกว่าอย่าไปห้ามนางเลยให้นางเข้ามา พอนางปตาจาราเดินเข้าไปถึงที่ประทับพุทธองค์ พุทธองค์ก็เรียกนะครับเรียกชื่อนางประมาณว่าปตาจารา นั่งลงก่อนอะไรเงี้ยพระสุรเสียงนุ่มนวลอะไรเงี้ยนางก็เอ้าไปไหนก็มีแต่คนไล่มาเจอเนี่ยพระสุรเสียงนุ่มนวลด้วยพุทธานุภาพด้วยและบุญเก่าของนางนางก็มีสติ ก็นั่งลงก็รับฟังพระธรรมเทศนาก็ พอสมควรหลังจากนั้นก็ศรัทธาออกบวชครับก็ครับแล้วก็บรรลุธรรมนี่คือคนบ้าครับที่บรรลุธรรมที่เมืองสาวัตถี ส่วนโจรก็ จอมโจรองคุลีมานไม่ใช่โจรธรรมดานะครับเป็นมหาโจร แต่ไม่เป็นภัยต่อราชบัลลังก์ไม่งั้นก็คงจะโดนบั่นหัวไปแล้วครับ เป็นแง่มุมที่ว่าไม่เป็นหนี้ค่าของชาวบ้านเขาหมายความว่า ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านไม่มีหนี้อะไรกับชาวบ้านชาวเมืองทั้งนั้นนะครับ ตัดแขนตัดนิ้วตัดคอตัดอะไรมาไม่เป็นหนี้ทั้งนั้นแล้วก็ ที่รับ บิณฑบาตจากชาวบ้านก็ไม่ได้เป็นหนี้เขาอะไรเพราะว่า ท่านได้ทำถึงที่สุดนะครับไม่เวียนว่ายตายเกิดละ แต่ก็ลำบากนิดนึงตอนช่วงแรกที่ท่านบิณฑบาตเนื่องจาก เขาไล่ไก่ไล่กาหินก็ลอยมานะครับทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจท่านก็หัวล้างข้างแตกไปก็บาตรแตกไม่รู้กี่ใบ พุทธองค์ก็มาปลอบใจนะครับว่า ก็ให้ดีใจเถอะว่าไอ้กรรมที่เธอฆ่าคนมาเนี่ยจริงๆแล้วต้องไปชดใช้ในนรกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่เนี่ยเธอแค่รับผิดหมายว่ารับข้อกรรมแค่เนี้ย ก็ถือว่ายินดีด้วยไม่ได้เป็นผู้จะต้องไปชดใช้กรรมในนรกละปกติก็ต้องลงนรกกันนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็นางกินจมานวิกา ใส่ร้ายกล่าวตู่พุทธองค์ว่า มีลูกกับพุทธองค์ก็ท้องกับพุทธองค์นะฮะ เช้าเขาเดินเข้าวัดแกก็เดินออกวัดเย็นเขาเดินออกจากวัดแกก็เดินเข้าวัด แต่ละเดือนแกก็หาอะไรมาเสริมท้องแกให้มันเหมือนกับคนตั้งครรภ์ แกฉลาดถึงขนาดหาไม้มาตีตัวเองอะให้บวมให้เหมือนกับคนตั้งครรภ์อะไม่งั้นอ้าวตั้งครรภ์ทำไมผิวพรรณไม่ คนตั้งครรภ์ท้องแก่ก็ต้องบวม สุดท้ายก็เวลาเข้าไปในที่ประชุมสงฆ์แล้วไปชี้หน้าด่าพุทธองค์พระปาฐกถาก็บอกว่าเทวดามาอะไรได้ป่ะแก แต่ถ้ามองเป็นวิทยาศาสตร์แกใส่ feeling มากเกินไปคงจะเต้นกระโยงโค้งเก้งเลยผ้าหลุดอะไรหลุดก็เลยโดนประชาชน ไล่ออกจากวัดแต่การที่จะชดใช้กรรมอะไรต่อหน้าพระพุทธองค์อ่ะกรรมไม่กล้าให้ผลนะครับต้องพ้นเขตวัดพระเชตวันพอพ้นเขตวัดไปแล้วแกก็เลย โดนธรณีสูบนะครับ ดูฉากข้างนอกมั่งครับไม่มีใคร บริเวณข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นหน้า ยมกปาฏิหาริย์นะครับ เดี๋ยวจะรอให้กับทางท่าน สาธุชนเสร็จ ภารกิจในการกล่าวคำบูชาอะไรของเขานะครับเอ๊ะเราไม่ขึ้นไปด้วยเหรอครับผม หรือว่ามากันคนละคณะ อ๋อใช่ มาคณะเดียวกันนะครับอ๋อแต่ขึ้นไม่ไหวใช่ไหม เขาลงมาแล้วอ๋อครับ มันน่าจะเปิดเป็นเพลงไปเลยนะครับบีบแตรอย่างเงี้ยไพเราะดี รู้สึกว่ารปภ.คนนี้ดีนะครับเพราะว่าไม่ตามเซาซีเรา มันมีทางขึ้นได้สองทางคือหนึ่งทางนี้ แล้วก็สองทางนี้ เราก็จะ ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะมืดครับ ขึ้นไม่ลำบากครับไม่ลำบากแล้วก็ ความจริงแล้วบริเวณเนี้ย มันไม่ได้เป็น ภูเขานะครับ แต่สันนิษฐานว่ามันเป็นสถูปเก่านะครับ สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกนะครับที่สร้างมา มันเป็นสถูปที่ใหญ่มากถึงขนาดว่าเวลาที่พังลงมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังกองกันสูงขนาดเนี้ยนะครับ ข้างล่างนะครับ รถ ที่สาธุชนที่เข้ามากันนะครับ ก็ เพราะว่ามา100 กว่านะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นวัดไทย เชตวันนะครับ ท่านพระอาจารย์ดร.พรหมสอนนะครับท่านเป็นเจ้าวาดอยู่และท่านก็เป็น โฆษกของ พระธรรมทูต สาย อินเดียเนปาลนะครับ ตรงนี้คือ ทำไว้เป็นบัลลังก์นะครับก็ พระพุทธองค์ทรง แสดง ยมกปาฏิหาริย์ณที่แห่งนี้นะครับ ยมกปาฏิหาริย์ก็คือปาฏิหาริย์ การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะครับทุกๆพระองค์นะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ทรง กระทำยมกปาฏิหาริย์นะครับเพียงครั้งเดียวนะครับจริงๆแล้วก็ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ก็จริงแต่ว่า โดยมีนัยยะแฝงไว้ด้วย อนุสาสนีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ ทรงแสดงธรรมของคู่ให้โลกดูด้วยนะครับเช่น ถ้ามีท่อน้ำร้อนก็มีท่อน้ำเย็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีร้อนก็มีเย็นนะครับไม่ว่าจะทรงแสดงอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยก็จะมีทรงแสดงของตรงข้ามในทันทีนะครับ ก็ลองไปหาอ่านเอานะครับยมกปาฏิหาริย์นะครับ เข้าใจว่าตรงนี้นะครับ แต่เดิมนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นเจดีย์หรือว่าเป็น ที่สร้างไว้ใหญ่มากมีเด็กๆมาด้วยวันนี้ สร้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็เด็กๆมาทัศนศึกษาน่ารักไหมครับ ก็คงจะต้องหลบมุมให้เด็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาถ่ายไม่สวย ก็ พอต่อมาก็เลย พังทลายลงนะครับ แสดงว่าต้องใหญ่มากครับเจดีย์นี้ แล้วก็ ทรงแสดงนะครับ ก็น่าจะแสดง อยู่บนอากาศนะครับ เด็กๆระวังตกนะ <laughs> โอเค ก็ นะครับก็ให้แสดงรู้ว่าแสดงตรงจุดนี้นี่เองเนี่ยว่า ก็เลย เขาก็เลยไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็เดินนะครับ ครับเด็กๆน่ารัก <laughs> ใส่สูทด้วย ผูกเนคไทกันด้วยอ้าวครับ เด็กๆน่ารัก เดี๋ยวขอพักถ่ายรูปเด็กๆ
โอเค ก็เป็นอันว่าจบคลิปนี้นะครับผมถ้าท่านชอบใจก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม พร้อมกับกดปุ่มสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าปุ่มสั่นกระดิ่งเนี่ยก็จะได้ทราบนะครับได้รับการแจ้งเตือนว่าเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆอัพขึ้นเนี่ยใน YouTube เนี่ยมันก็จะส่งคำเตือนไปยังท่านนะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ซึ่งอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็แล้วแต่ท่านจะวินิจฉัย <laughs> แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณที่ทุกๆท่านยังไม่ทิ้งช่องของผมนะครับ ก็ยังติดตามรับชมแล้วก็ยังกดติดตามกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันละเล็กวันละน้อยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ